สวัสดีครับ เรียนให้รู้กับครูวิทูลวันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมที่จะช่วยแบ่งปันหน้าจอบนมือถือนะครับ มาแสดงบนคอมพิวเตอร์ของเราได้อย่างง่ายๆ หลายคนนะครับคงจะเจอปัญหาในเรื่องที่เราต้องการจะสาธิตหรือนำเสนอข้อมูลแอปพลิเคชันต่างๆบนมือถือนะครับ แล้วก็ส่งไปยังนักเรียนที่เรียนออนไลน์ หรือส่งไปแสดงบนจอโปรเจคเตอร์ บางครั้งนะครับเราอาจจะต้องติดตั้งโปรแกรมที่มีความยุ่งยากซับซ้อน แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับที่ง่ายแล้วก็ไม่ต้องดำเนินการอะไรมากมาย แล้วก็สามารถนำเอาหน้าจอของมือถือนะครับ มาแสดงบนคอมพิวเตอร์ได้นะครับ โปรแกรมนั้นชื่อว่าโปรแกรม screencast นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการติดตั้งบนมือถือก่อนนะครับ แล้วเราก็จะแชร์หน้าจอมือถือมายังหน้าจอของคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เมื่อเราเข้าไปที่ Google Play นะครับ เราก็ค้นหาแอปที่ชื่อว่า screencast นะครับ ทีนี้ในรายการที่เราค้นหานะครับ ให้เรามองตัวไอคอนที่มีรูปมือถือกับรูปจอคอมพิวเตอร์นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเลือกเข้าไปนะครับ อันนี้โปรแกรม screencast นะครับ เราก็จะคลิกที่ปุ่มติดตั้งนะครับ ก็จะใช้เวลาในการติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ ตัว screencast ก็จะติดตั้งลงในมือถือของเรานะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะเราก็เปิดนะครับ กดเปิดตัว screencast ขึ้นมา ทีนี้เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ ในครั้งแรกที่เราใช้งานนะครับ เราก็ต้องเลือกก่อนนะครับ ว่าเราจะทำการเชื่อมต่อตัว screencast ของเรากับคอมพิวเตอร์ของเราผ่านทางเครือข่ายแบบไหนนะครับ รูปแบบไหน ตัวแรกนะครับก็คือผ่าน Wi-Fi นะครับ อันนี้ก็คือเราต้องเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ของเรากับมือถือนะครับ ให้อยู่ในเครือข่าย Wi-Fi เดียวกันนะครับ แบบที่ 2 ก็คือเราใช้ Hotspot นะครับ ก็คือแชร์ Wi-Fi จากมือถือของเรา แล้วก็ให้คอมพิวเตอร์ของเราเชื่อมต่อนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนอันที่ 3 นะครับก็คือแชร์ผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเราใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่คนละเครือข่าย Wi-Fi นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ อันนี้เราต้องเสียเงินนะครับ ซื้ออัปเกรดเป็นแบบโปรนะครับ ถ้าใครมีความต้องการจะใช้แบบโปรก็จ่ายตังค์ซื้อได้นะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ ออปชันที่เป็นแบบฟรีนั้นก็สามารถใช้ได้อย่างเพียงพอนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นแบบเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi Network นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะขึ้นหน้าจอขึ้นมานะครับ ให้เรา start broadcasting นะครับ ก็คือเริ่มการถ่ายทอดนะครับ เราก็กดที่ปุ่มสีเขียวนะครับ กดแล้วเขาจะถามว่าให้ มือถือของเรานี่อนุญาตให้บันทึกหน้าจอไหมนะครับ หรือ cast จากหน้าจอของคุณหรือไม่นะครับ เราก็บอกว่าเริ่มเลยนะครับ อนุญาตนะกดเริ่มนะครับ ทีนี้ก็จะได้หน้าจอที่เป็น URL หรือที่อยู่ของเว็บนะครับ เราก็ไปที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา หลังจากนั้น ก็พิมพ์ URL ที่ได้รับมาจากมือถือของเรานะครับ อันนี้คือ 192.168.1.101 แล้วก็ colon 6868 นะครับ อันนี้เป็น ที่อยู่นะครับที่จะใช้ในการรับข้อมูลจากมือถือนะครับ พอกด Enter ปุ๊บ นะครับ อันนี้ก็จะได้หน้าจอมือถือของเรานะครับ ปรากฏอยู่บน ตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ที่เราเข้าใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้นะครับผมจะลองใช้ในการสาธิตการใช้งาน Google Classroom บนมือถือเห็นไหมครับ เราก็อธิบายการใช้งานให้กับเด็กๆนักเรียนของเราได้ดูว่าถ้าใช้งานบนมือถือหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้มีโหมด Full Screen นะครับ เราสามารถกดแล้วก็ทำให้ตัวหน้าจอมือถือของเราแสดงเต็มจอได้นะครับ อันนี้คือคุณภาพของกล้องนะครับที่ได้จาก ตัว Screencast นะครับ เราก็เอาไปถ่าย ชิ้นงานถ่ายอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ ที่ใช้ในการเรียนการสอนนะครับ คุณครูก็สามารถเอาไปใช้งานได้ง่ายมากๆเลยทีเดียวครับ เมื่อเรา ใช้งานเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราอยากจะยกเลิกการแชร์นะครับ เราก็มากดที่ปุ่มที่มือถือของเรานะครับ ชื่อว่า stop broadcasting นะครับ ตรงนี้เราก็กดปุ๊บนะครับ ตัว มือถือของเราก็จะหยุดแชร์หน้าจอไปที่ ตัว คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็หวังว่าเทคนิควิธีการที่นำมาเสนอวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ช่วยให้คุณครูหรือผู้ที่สนใจนะครับ จะแบ่งปันหรือแชร์หน้าจอมือถือนะครับ ไปยังคอมพิวเตอร์สามารถทำได้ง่ายและรวดเร็วนะครับ สำหรับใครที่เห็นว่าข้อมูลในคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์หรืออยากจะกดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปดีๆต่อไปนะครับ ก็ขอให้ช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ